ถ้าคุณผู้ฟังหรือน้องๆ หรือเป็นคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในช่วงชีวิต ที่รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตฉันทำไมเป็นช่วงขาลงล่ะ ฉันก็เป็นคนที่ขยันนะ ฉันเป็นคนพยายามนะ ฉันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะ ฉันเป็นคนมีเป้าหมายนะ และฉันก็ทำงานหนักมาตลอด แต่ทำไมเป้าหมายในชีวิตของฉันถึงยังดูไกลมากๆ หรือแทบจะเรียกว่ามองไม่เห็นความสำเร็จตามเป้าหมายเลย ไม่ว่ามันจะผ่านมากี่ปี ช้าก่อนนะคะ คุณอย่าเพิ่งรู้สึกล้มเหลว คุณอย่าเพิ่งรู้สึกท้อแท้ และคุณอย่าเพิ่งรู้สึกสิ้นหวังค่ะ ลองฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เผื่อมันจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุณในการที่ตั้งเป้าหมายแล้วไม่ประสบความสำเร็จ หรือมันเป็นเหตุผลอะไรกันแน่ ที่คุณยังไม่สำเร็จตามเป้าหมายค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ คุณกำลังอยู่กับ success podcast Podcast ของคนสำเร็จ เพราะพี่หมูเชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างชีวิตด้วยตัวคุณเองได้ และสามารถเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จได้ค่ะ เหตุผลที่หลายคนไม่ไปถึงเป้าหมายสักที มันมีหลายเหตุผลมากมายเลยนะคะ แต่เหตุผลหลักๆวันนี้พี่สรุปมาเป็นเจ็ดเหตุผลที่หลายคนไปไม่ถึงเป้าหมาย ลองเทียบเคียงดูนะคะว่ามีข้อไหนบ้างที่เกี่ยวเนื่องกับคุณ มีข้อไหนบ้างที่ตอนนี้คุณกำลังเป็นอยู่ และมันจะมีวิธีปรับเปลี่ยนอย่างไร ข้อแรกนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายสูงเกินไป คำนี้ฟังดูแล้วก็จะค้านกับในใจคิดว่า เอ๊ะ ก็ถ้าฉันทำสำเร็จได้ทุกเรื่อง ทำไมฉันจะตั้งเป้าหมายสูงไม่ได้ คำว่าตั้งเป้าหมายสูงเกินไป ใหญ่เกินไป หรืออะไรที่เป็นไปไม่ได้ หมายถึงอย่างไร เช่นคุณตั้งเป้าหมายว่า วันนี้คุณทำงานประจำอยู่ แล้วหนึ่งปีข้างหน้า ฉันอยากจะกลายเป็นมหาเศรษฐี ฉันอยากจะเป็นคนร่ำรวย ฉันอยากจะซื้อบ้านเงินสด ฉันอยากจะซื้อรถ ซึ่งถ้าคุณทำงานประจำผ่านมาห้าปีแล้ว คุณตอบเป้าหมายตรงนี้ไม่ได้ อีกหนึ่งปีข้างหน้าก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายมันต้องสมเหตุสมผลกับสิ่งที่คุณกำลังทำณปัจจุบันค่ะ เป้าหมายของคุณลองดูนะคะว่าคุณตั้งเป้าหมายมันใหญ่เกินไปไหม มันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่ากับสิ่งที่คุณกำลังทำตอนนี้ ข้อแรกนะคะ เช็คให้ชัดเจนค่ะ ถ้ามันไม่ใช่หรือมันเป็นเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีจากนี้เป็นต้นไป คุณอาจจะวางเป้าหมายชีวิตใหม่ เช่นวันนี้คุณอายุสี่สิบ คุณยังไม่มีบ้าน คุณอาจจะตั้งเป้าค่าแค่ที่ว่า ห้า ปีข้างหน้าฉันจะต้องมีบ้าน แล้วค่อยมาวางแผนว่าบ้านที่จะมีจะเป็นบ้านแบบไหน จะเป็นบ้านที่เราสามารถสร้างมาได้จากงบตรงไหน หรือจากเงินตรงไหน หรือจากงานอะไร เพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยเอาให้เป็นไปได้ข้อแรกนะคะ ข้อที่สองค่ะ หลายคนเป็นแบบนี้ ต้นปีมีการทบทวนตัวเองในหนึ่งปีที่ผ่านมา แล้วก็วางเป้าหมาย หลังจากวางเป้าหมายวันที่หนึ่งเสร็จแล้ว คุณไม่ได้คิดต่อเลยค่ะว่าเป้าหมายที่คุณวางไว้กับงานณปัจจุบัน คุณจะเอาไปทำอย่างไรให้ตอบสนองเป้าหมายนั้นได้ คุณไม่ได้ขับเคลื่อนเป้าหมายด้วยการเอามาวางแผนจริงๆค่ะ หลายคนวางเป้าหมาย แต่วางเสร็จแล้วก็วางไว้ที่เดิมเลยค่ะ มีเป้าหมายแต่ไม่เคยมีการวางแผนว่าคุณจะทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างไร เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายให้ได้ เพื่อเดินทางสู่เป้าหมายได้ ข้อที่สามค่ะ เป้าหมายที่คุณวาง มันแค่วางไว้เฉยๆ แต่จำเป็นที่สุดนะคะ เป้าหมายที่คุณวางไว้ มันต้องอยู่ในจิตใต้สำนึกคุณตลอดเวลา มันต้องอยู่ในความคิด อยู่ในจินตนาการ อยู่ในความรู้สึกคุณตลอดเวลา เช่น เป้าหมายมีบ้านหนึ่งหลัง ในอีกสามปีข้างหน้า คุณจะต้องคิดตลอดเวลาเลยค่ะว่าบ้านหนึ่งหลังนั้น ลักษณะเป็นแบบไหน เป็นบ้านสองชั้นใช่ไหม อยู่กลางทุ่งหญ้าใช่ไหม อยู่ริมชายหาดใช่ไหม อยู่ริมแม่น้ำใช่ไหม เป็นบ้านทาสีอะไร เป็นบ้านที่อยู่สองชั้นแล้วเนี่ย มีใครอยู่บ้าง คุณอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วความรู้สึกเป็นแบบไหน ให้คุณอยู่ในความคิดและจินตนาการตลอดเวลา วิธีที่จะทำให้เป้าหมายนั้น อยู่ในความคิดและจินตนาการตลอดเวลาคุณจะต้องมีสิ่งที่เขาเรียกว่า dream board ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็น dream board ที่คุณติดไว้บนผนังบ้านว่าบ้านฉันลักษณะแบบนี้ อยู่ที่นี่มีหญ้าเขียวขจีมีน้ำไหลผ่าน เป็นภาพที่คุณเห็นชัดเจน ทุกครั้งที่ตื่นนอน ทุกครั้งที่มองไปที่ผนังห้อง ตอนนี้ค่ะ dream board ของคุณอาจจะตั้งเป็นค่าหน้าจอโทรศัพท์ของเครื่องมือสื่อสารของคุณก็ได้ เพื่อที่จะให้เห็นชัดตลอดเวลา หรือคุณจะติดหน้ากระจกบานใหญ่ที่คุณแต่งตัวก็ได้ หรือคุณจะพกติดตัวเป็น dream board ใส่แฟ้ม แล้วพกติดตัวไปตลอดเวลาก็ได้ ทำไมเป้าหมายของคุณถึงต้องอยู่ในความคิดในจินตนาการคุณตลอดเวลา เพราะมันจะเป็นตัวกำกับให้คุณเดินทางสู่เป้าหมายค่ะ สมมุติว่าวันนี้คุณกำลังทำงานตามเป้าหมายเป็น plan ที่คุณจะทำแล้วสำเร็จตามเป้าหมาย ถ้าทำงานนี้สำเร็จ แต่เกิดทำแล้วไม่สำเร็จ คุณเกิดความรู้สึกท้อ ความรู้สึกหวั่นไหว ความรู้สึกสงสัยตัวเอง แค่คุณเปิดหน้าจอโทรศัพท์แล้วคุณเห็นเป้าหมายคุณ คุณก็จะรู้สึกว่า อ๋อ จริงๆ เป้าหมายฉันคืออันนี้ เพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ย อาจจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ้าง แต่ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ค่ะ ทุกครั้งที่คุณท้อ ทุกครั้งที่คุณล้า ทุกครั้งที่คุณเหนื่อยคุณจะมองไม่เห็นอะไรเลย ยกเว้นความล้า ความท้อ ความเหนื่อยค่ะ นั่นคือข้อที่สามนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ คุณวางเป้าหมาย คุณวางแผนการทำงาน แต่สมมุติว่าคุณตั้งเป้าหมายที่หนึ่งปี คุณอยากจะมีสิ่งนี้หรือประสบความสำเร็จด้านนี้ ผ่านไปหนึ่งเดือน คุณก็ทำไปเรื่อยๆ ผ่านไปสองเดือน ผ่านไปสามเดือน ไม่เคยเอาแผนที่วางไว้มาทบทวนว่าคุณสำเร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ผ่านไปสามเดือน ก็ควรจะเป็นหนึ่งส่วนสี่ของความสำเร็จถูกไหมคะ แต่ถ้ามันยังไม่สำเร็จ มันยังไม่ได้ถึงหนึ่งส่วนสี่ คุณจะต้องปรับวิธีการไหม คุณจะต้องเปลี่ยนการทำงานไหม แต่ถ้ามันได้ ผ่านไปแล้ว เช่น คุณผ่านไปแค่สามเดือน แต่คุณสำเร็จเกินเป้าหมายไปแล้วครึ่งหนึ่ง แสดงว่าเป้าหมายที่คุณวางไว้อาจจะง่ายเกินไป อาจจะน้อยเกินไป อาจจะไม่มีความกดดัน อาจจะไม่มีความมุมานะพยายามก็ได้ เพราะฉะนั้นการทบทวนผลสำเร็จตามเป้าหมาย ก็จะเป็นประเด็นสำคัญค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าวันนี้ใครไม่ได้ทบทวนผลสำเร็จเลยบ้าง ข้อที่ห้าค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ตอกย้ำความสำเร็จตามเป้าหมายด้วย คำว่าตอกย้ำความสำเร็จหมายถึงอะไร สมมุติว่าคุณทำเดือนแรกค่ะ แล้วคุณขยับได้ตามเป้าหมายนิดหน่อย ถ้าคุณไม่ได้เฉลิมฉลอง คุณก็อาจจะแค่รู้สึกว่าฉันทำเป็นงานประจำ ตอกย้ำเป้าหมายก็จะไม่ชัดเจน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีงานสิบงาน เพื่อที่จะบรรลุตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ แล้วคุณสามารถทำงานที่หนึ่ง แม้ว่ามันจะเป็นงานเล็กๆ และสำเร็จได้ แล้วคุณเฉลิมฉลอง คุณใช้ small win เป็นตัวกระตุ้นว่า เฮ้ย ฉันทำได้ ฉันมั่นใจ ฉันสำเร็จได้ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ค่ะ ตอกย้ำความสำเร็จเล็กๆ เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ ความมั่นใจคุณจะเพิ่มขึ้นว่าคุณมาถูกทิศทาง คุณเดินทางสู่เป้าหมายนะ แม้ว่าความสำเร็จนั้นมันจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าคุณทำซ้ำๆสม่ำเสมอ ถึงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถึงจะยังไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่มันนำพาคุณสำเร็จสู่เป้าหมายได้ค่ะ อย่างที่มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่จะสำเร็จตามเป้าหมาย แต่ความสม่ำเสมอต่างหากที่ทำให้คุณสำเร็จตามเป้าหมายได้ ข้อที่หกค่ะ มีหลายคนที่ทำแบบนี้บ่อยๆ เดินทางไปได้สักระยะหนึ่ง หรือไปครึ่งทางของกิจกรรมที่กำลังจะทำ ครึ่งทางของการเดินทาง คุณเกิดสงสัยตัวเองว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วฉันจะทำสำเร็จได้ไหม มันเป็นความจริงใช่ไหมที่ฉันทำได้ มันเป็นความจริงใช่ไหมที่ความสามารถฉันถึง ศักยภาพฉันพอ หรือจริงๆแล้วฉันไม่สำเร็จหรอก ฉันทำไม่ได้ คุณมัวเสียเวลาสงสัยตัวเองค่ะ กฎของความสำเร็จบอกว่าเมื่อไหร่คุณสงสัยเท่ากับคุณแคนเซิลไปเลยนะคะ คือเมื่อไหร่คุณสงสัยค่ะ ยิ่งคุณสงสัยซ้ำๆ มันจะยิ่งตอกย้ำตัวคุณให้เดินทางช้าไปอีกเรื่อยๆค่ะ ช้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณสงสัย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ คุณพยายามอย่างเดียวไม่พอนะคะ พยายามอย่างหนักแล้วก็เลิกสงสัยตัวเองค่ะพัฒนาตัวเองต่อเนื่องในทิศทางที่คุณกำลังเดิน พัฒนาทักษะสู่เป้าหมายให้ชัดเจน แล้วเลิกสงสัยตัวเองค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ไม่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมสนับสนุนคุณให้สำเร็จ บางครั้งค่ะ คุณจำเป็นต้องมีสิ่งแวดล้อมของความสำเร็จ เป็นองค์ประกอบในการเดินทางสู่เป้าหมาย สมมุติง่ายๆว่า คุณกำลังทำการค้าแบบออนไลน์ หรือคุณกำลังเริ่มต้นทำธุรกิจแบบออนไลน์ ขายออนไลน์นั่นเองค่ะ แล้วคุณไม่เคยอยู่ในสังคมคนทำออนไลน์ประสบความสำเร็จเลย แต่คุณทำคนเดียว คุณทำคลิปคนเดียว คุณทำไลฟ์สดคนเดียว คุณ คุณทำอะไรก็ตามคนเดียวหมดเลย เมื่อคราวที่คุณท้อ เมื่อยามที่คุณรู้สึกหวั่นไหว คุณจะไม่มีเพื่อนร่วมทางค่ะ เพื่อนร่วมทางสู่ความสำเร็จที่คิดแบบเดียวกับคุณ ทำแบบเดียวกับคุณ และพร้อมจับมือเดินทางสู่ความสำเร็จ มันเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ คำว่าเพื่อนร่วมทางหรือสิ่งแวดล้อมของความสำเร็จ มันอาจจะไม่ใช่เพื่อนที่ทำออนไลน์ด้วยกัน แต่อาจจะเป็นโค้ชที่ทำออนไลน์ อาจจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเดินทางสู่ความสำเร็จด้วยการตลาดออนไลน์ อาจจะเป็นพอดแคสต์ดีๆ ที่จะส่งเสริมสนับสนุนคุณ ให้กำลังใจคุณในวันที่คุณรู้สึกหวั่นไหว คุณรู้สึกไม่สบายใจ คุณรู้สึกท้อค่ะ เพราะฉะนั้น เจ็ด ข้อที่ความพยายามของคุณยังไปไม่ถึงเป้าหมาย ดูนะคะว่าคุณมีข้อไหนบ้าง หรือคุณกำลังทำข้อไหนอยู่ตอนนี้ คุณติดข้อไหนอยู่ค่ะ พยายามตัดทุกข้อที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่สำเร็จออกไปแล้วปรับตัวใหม่ ให้เดินทางสู่ความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ทุกเรื่องราวของความสำเร็จมันเป็นเรื่องที่พี่ใช้การรวบรวมจากการอ่าน จากการศึกษา จากการดูเรื่องราวของคนสำเร็จ แล้วเขามีบทเรียนให้ก็รวบรวมมาไว้ในคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดินทางสู่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับ Success Podcast สวัสดีค่ะ